สนับสนุนโดยท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือสากลระดับโลก
โดยโรงแรม The City ศรีราชา Your happiness is our mission.
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาเราใส่ใจอย่างแท้จริงและโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีอุ่นใจใกล้บ้านด้วยมาตรฐานสมิติเวช
ยืนต้น Air Condition and Service รู้จริงเรื่องแอร์ ชมรมสัญญาใจสร้างสรรค์สังคมดี สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสยามออนทีวีช่วงนัดพบนัดคุย ครั้งข่าวที่แล้วนะครับได้พูดคุยกับคุณสารวัตรไพศาลสารวัตร ซึ่งทุกท่านก็เป็นที่รู้จักกันแล้วนะครับว่าเป็น CEO ของบริษัท Top Up Tourist จำกัด การเติมเงินมือถือเดี๋ยวนี้กำลังได้รับความสนใจ แล้วก็สะดวกสบายง่ายจริงๆแต่ว่าผู้ที่เป็นต้นคิดต้นแบบคือ CEO ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ให้เกียรติกับรายการนะครับเดี๋ยวคงจะต้องพูดคุยกันถึงแผนของการพัฒนาให้ก้าวหน้ากันต่อไปท่านมีอย่างอะไรกันบ้างนะครับสวัสดีครับท่านไพศาลครับท่านสารวัตรครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ครั้งคราวที่ได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่ายังมีอีกหลายประเด็นเหลือเกินที่คิดว่าท่าน CEO นั้นเตรียมเอาไว้สำหรับที่จะให้บริการและก็เป็นรายได้ให้กับผู้ที่สนใจเป็นสมาชิก แผนการที่ว่านั้นเป็นอะไรบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับ เราก็มี แผนที่จะดำเนินธุรกิจนะครับที่เตรียมไว้
ครับ
พูดง่ายอีก10-20 ปีข้างหน้าเลย
โอ้ใครก็ตามไม่ทันอย่างนี้
ครับผมนะฮะ
<laughs> ครับ
โมเดลธุรกิจที่เรากำลังจะนำเสนอตอนนะครับหลังจากนี้ไปครับเพื่อที่จะเสริมเขี้ยวเล็บให้กับธุรกิจนะครับแล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
นะครับ เราก็จะ สร้างโมเดลนะครับในรูปแบบของแฟรนไชส์
ครับ
นะครับแฟรนไชส์ธุรกิจแบบแฟรนไชส์ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นแฟรนไชส์ของศูนย์บริการ ที่จะมาให้บริการกับสมาชิก
ครับ
Top Up Tourist นะครับเพราะเมื่อสมาชิกเราเติบโตไปแล้ว
ครับ ครับ
เติบโตเยอะแล้วคราวนี้เนี่ยทำยังไงที่สมาชิกเนี่ยจะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น นะครับ ได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างทั่วถึงมากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะนั้น เราก็เลยสร้างโมเดลอีกโมเดลขึ้นมานะครับเป็นรูปแบบของแฟรนไชส์ที่เรียกว่า T2R Shop
ครับ
นะครับ ซึ่ง T2R Shop เนี่ยจะเป็นหน่วยนะครับให้บริการสมาชิกที่กระจายอยู่ตามตอกซอกซอยต่างๆนะครับเหมือนร้านเซเว่นเลยครับ
โอ้ นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
นะครับเหมือนอะไรงั้นเลยนะครับกระจายไปทั่วเลย
ครับ
นะครับ ซึ่ง T2R Shop เนี่ยก็จะมีหน้าที่นะครับในการที่จะให้บริการขั้นพื้นฐาน
ครับ
กับสมาชิกนะครับแล้วก็ให้ข้อมูล
ครับ
ข่าวสารกับสมาชิกนะครับแล้วก็ยังมี กระจายในเรื่องของ Product บางตัว
ครับ
เช่นตอนนี้เราจับมือกับTWZ
ครับ
ซึ่งเป็นบริษัท จำหน่าย โทรศัพท์มือถือ
อืมครับครับครับ
นะครับซึ่งตอนนี้เราก็จับมือกันละซึ่งสมาชิก Top Up Tourist เนี่ยก็สามารถจะซื้อโทรศัพท์มือถือ TWZ นะครับที่เป็นพวกสมาร์ทโฟนเนี่ยแต่ราคาถูกมาก
อืมอืม
เครื่องหนึ่งแค่ 2-3 พันบาท
ครับ
นะครับแต่สเปคเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็มีการรับประกันที่เป็นมาตรฐานนะครับตอนนี้เนี่ยครับเราก็จะเอาโทรศัพท์
อืมครับ
TWZ เนี่ยนะครับ ไปวางขาย ใน T2R Shop
ครับ
นะครับในขณะเดียวกัน T2R Shop เนี่ยนะครับสามารถจะให้บริการ ในการจำหน่ายสินค้าพื้นฐานนะครับที่ สมาชิกเนี่ยต้องซื้อกินซื้อใช้ ทุกวี่ทุกวัน
อ๋ออืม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 
นะครับเหมือนเป็นร้านโชห่วยเล็กๆนะครับที่อยู่ในตอกซอกซอย
ครับครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นมาม่าไม่ว่าจะเป็น ผงซักฟอกเครื่องดงเครื่องดื่ม
ครับ
อะไรต่างๆอะไรครับ
โอ้ครับ
นะครับ ขนมขบเคี้ยว
ครับ
ก็จำหน่ายนี้ได้
อืม
และแน่นอนครับสมาชิกเนี่ย เวลาที่ไปใช้บริการหรือไปซื้อสินค้า
ครับ
เหล่านั้นนะครับกินเนี่ยครับ
อืมอืม อืมอืม
เขาจะมีส่วนลด แล้วก็สามารถมีรายได้ด้วย เห็นไหมครับเรายังคงคอนเซ็ปต์
อืม
ที่เปลี่ยนรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายได้
ครับ
เพราะแน่นอนครับสินค้าทุกตัวที่ถูกวางขายตามร้านสะดวกซื้อต่างๆมันมีกำไรอยู่ แต่จะทำยังไงที่กำไรเหล่านี้
ครับ
มันสามารถที่จะมา จ่ายคืนเป็นรายได้ ให้กับสมาชิก เพราะนั้นเวลาสมาชิกไปใช้บริการที่
ครับ
T2R Shop เขาไม่ใช้คนเดียวละเขาก็จะแนะนำเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเขาไปใช้บริการด้วย
ครับ อืม
ทำให้ร้าน T2R Shop เนี่ยเป็นร้านที่จะสามารถสร้างยอดขายด้วยตัวมันเองได้
ครับ
นะครับผมพูดง่ายๆว่าสมมติสมาชิกเดินไปเห็นร้านสะดวกซื้อเจ้าหนึ่ง
ครับ
มีชื่อเสียงมากเลย
อืมอืมอืม
กับ T2R Shop ของเราเนี่ยอยู่ข้างๆ
เออครับ
แล้วมีป้ายโลโก้ Top Up Tourist อยู่ท่านคิดว่าสมาชิก Top Up Tourist จะเดินเข้าร้านไหน
ก็ต้องเดินเข้าร้านของเราเองอ่าครับครับ
ใช่ไหมครับอันนี้คือโครงข่ายที่เรา เตรียมตัวสร้างมาแล้วนะครับแต่คราวนี้เนี่ย
ครับอืม
การจะมี T2R Shop ได้นะครับเราจะเริ่มต้นจากการที่เราจะต้องหา dealer
อืม
จังหวัดเราเรียกว่า provincial dealer
ครับ ครับ
dealer ในแต่ละจังหวัดซึ่งเราจะรับ dealer จังหวัดละ1 dealer เท่านั้น
อืม
ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเปิดรับสมัครคนที่สนใจจะทำธุรกิจนะครับที่เป็นรูปแบบของ modern trade
ครับอืม
นะครับเข้ามาร่วมกับเรา
อ
ซึ่ง
ืม
เรากำลังจะเปิดตัวนี้ในงานมหกรรมแฟรนไชส์
ครับ
ในวันที่ 25 ถึง 28 กุมภาพันธ์
ครับ
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับห้อง BCC Hall ชั้น 6 เซ็นทรัลลาดพร้าววันที่ 25 ถึง 28 ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับเราก็จะนำเสนอโมเดล ของการเป็น dealer ประจำจังหวัดเพื่อที่ dealer เนี่ยจะได้ไปขยาย
อื ม
T2R Shop ให้กระจายเต็มพื้นที่กันแล้วกันเนี่ย
ครับ
dealer เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่จะไปดึงร้านค้าต่างๆที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆน่ะมาเข้าร่วมกับระบบ
ครับ อืมอืม
นะครับซึ่งอันนี้เป็นระบบที่เรากำลังจะ launch ออกไป
ครับ
ในช่วงเนี่ยหลังจากนี้เป็นต้นไปละ
อืม
นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เรากำลังจะนำเสนอไปก็คือว่า เราได้สร้าง หน่วยเติมเงินขึ้นมา
หน่วยเติมเงินครับ
หน่วยเติมเงินขึ้นมานะครับอันนี้สำคัญ
ครับครับ
อย่างที่ผมบอกไว้ว่ามีคนใช้โทรศัพท์มือถือระบบเติมเงินเนี่ย90 กว่าล้านเลขหมาย
ครับ
นะครับทุกๆเดือน มีคนเติมเงินนะครับประมาณ 40,000 ล้านบาททุกเดือนเลย
ทุกเดือน 40,000 ล้านบาท
โอ้โหเยอะมาก
ครับ
4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Top of List เนี่ยได้ market share มานิดเดียว
ครับครับ
เพราะเราทำในรูปแบบของเครือข่ายนะครับ
อืม
แต่คราวนี้นะครับเราพร้อมแล้วที่เราจะเปิดไปสู่ตลาดการเติมเงิน นะครับที่ คนทั่วไปเขา รู้จักกัน
ครับ
นะครับ ตามโรงงานตามออฟฟิศสำนักงานหมู่บ้านตามชุมชน นะครับล้วนแล้วแต่มีคนใช้โทรศัพท์มือถือ
ทั้งนั้นเลยครับครับ
ทั้งนั้นเลย เขาไปเวลาเขาจะเติมทีเขาต้องเดินออกนอกโรงงานออกนอกบริษัทไปหาที่เติม
อืม ครับ
ไปเติมตู้เติมเงินต่างๆใช่ไหม แต่วันนี้นะครับ เราก็ได้สร้างระบบที่จะทำให้ คนธรรมดาเนี่ยครับใช้ระบบเราเนี่ยไปรับจ้างเติมเงินได้
ครับ
นะครับเขาก็แค่
ยังไงครับอืม
ซื้อระบบเรา
อื
นะครับจากแทนที่เขาจะไปซื้อตู้เติมเงินตู้ละ 50,000 เขาซื้อระบบเราแค่
ม ครับ
1,100 บาท
ITS
ไอ้ที่นี่ครับ
นะครับ
นะครับแล้วเขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือเขาเนี่ยเชื่อมระบบ
ครับ
แล้วเขาก็ไปรับจ้างเติมเงิน
อ
ให้กับ
ืม
คนในโรงงานคนในออฟฟิศได้เลย
ครับ
เห็นไหมเขาก็จะได้กำไรจากการเติมเงิน2% นะแล้วก็ไปบวกกับ
2%นะครับอืม อืม
ที่เขาจะต้อง ค่าบริการต่างหาก3 บาท 5 บาทแล้วแต่
อืม ครับ
นะถ้าเขาอยู่ ป่าเขาทุ่งไร่ทุ่งนาบนดงบนดอยเขาอาจจะคิดค่าบริการ5 บาท
อืม
จริงไหมฮะนะครับหรืออยู่ตามสถานที่ทั่วไป3
ครับได้
บาทแล้วแต่เขาอันนี้เขาไปบวกเพิ่มเองได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาเติมเงินโดยใช้ระบบเราเนี่ย
ครับ
หนึ่งคือเขาลงทุนถูกมาก
อืม
ไม่มีความเสี่ยงเพราะเขาไม่ต้องไปซื้อตู้หลายหมื่นบาทแล้วไม่ต้องไปเสียค่าเช่าตู้เสียค่าไฟเสียค่าความเสี่ยงในการดูแลรักษา
ครับ
เขาซื้อนี่ไปแค่ 1,100 บาทใช่ไหมแล้วเขาก็ไปรับจ้างเติมเงิน
ครับ
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็ประหยัด นะครับเสร็จแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงไม่จำเป็นต้องพูดแค่ว่าแป๊บเดียวก็ได้เงินทุนคืนแล้ว
ครับ
นะหลังนั้นก็มีแต่กำไรอย่างเดียว
ครับ
นะครับ
อืมและแป๊บเดียวคนก็สามารถเติมเงินได้แล้ว
เติมเงินได้แล้วในโรง
ใช้โทรศัพท์ได้อย่างต่อเนื่องเลย
ใช่ครับเขาอยู่โรงงานครับเงินหมดก็เติมที่คนเนี้ย
ครับ อ
นะครับอันืนี้เราก็จะกระจายไปให้ทั่วนะครับ
ม ครับแล้วผมคิดว่า คงจะยังไม่มีเพียงเท่านี้แหละ
นะ
คงจะมีอีกหลายโปรเจกต์หลายโครงการแต่ค่อยๆอุบไว้
ต้องค่อยๆอุบไว้ครับเพราะว่ามีคนจ้องจะก๊อปปี้
<laughs> ก็ปี
ตลอดเวลาเพราะนั้นเรา
<laughs> ครับ
ค่อยๆอุบไว้
อื
นะครับยังมีอีกเยอะครับผมบอกว่าคุณจะก๊อปปี้อะไรก็ได้แต่ก๊อปปี้สมองเราไม่ได้
ม ครับ ครับ ก๊อปปี้ความคิดเห็นความอะไรความคิดสร้างสรรค์
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เลยทีเดียวนะครับและจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่ได้นะครับ
จากการที่ มีพื้นฐานหรือมีปรัชญาบอกว่าเราจะรวยกันไปด้วยกัน
ฮะ
นะครับคือไม่ได้หมายความว่าบริษัทจะเอาอย่างเดียว
ครับ
นะครับแจกจ่ายปันกันไปปันกันไปแต่มีคำถามอยู่นิดนึงว่าเอ๊ะทำไมระยะหลังเนี่ยมีการโปรโมทให้ทำยอดทำอะไรต่อมีอะไรได้เร็วขนาดนั้นเป็นระยะเวลาอาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนไม่ทราบนะครับเพื่อที่จะได้รางวัล
ครับ
ขึ้นมาอีกเนี่ยนี่แสดงให้เห็นว่าเอ๊ะข้างในยังอะไรแล้วมั้งทำไมไม่เดินไปตามภาวะปกติหรือเปล่าครับ
อ๋อครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น <coughs> ธรรมชาติ
ครับ
นะครับของธุรกิจเครือข่ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์เราไม่ได้ต้องการแค่เงินอย่างเดียว
ครับ
นะครับสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากกว่าเงินก็คือการยอมรับ
ครับ
ชื่อเสียงเกียรติยศ มากกว่านั้นก็คืออิสรภาพ
ครับ
ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวนะเป็นรางวัลแห่งชีวิต
ครับ
นะครับ วันนี้เนี่ยธุรกิจของเราเนี่ยตอบโจทย์ให้กับชีวิตของผู้คนนะครับนอกจากที่คุณจะได้เงินแล้วนะครับ คุณก็จะมีรางวัลอื่นๆตามมาด้วย
ครับ
และก็เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการตั้งกฎเกณฑ์กติกา ครับสำหรับคนที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเท
ครับ
นะครับแล้วเราก็มีแผนงานให้ทำ นะครับที่หลายคนเห็นว่าเอ๊ะมีเป็น step step ก็เพราะว่าเราทำงานเป็นระบบ
ครับ
เพราะเราต้องรู้นะครับว่าการที่จะขึ้นบันไดก่อนจะถึงชั้น10เนี่ยมันต้องขึ้นทีละขั้นทีละขั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรามีแผนที่คุณเดินเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ผมบอกได้เลยครับว่าทำธุรกิจ Top Up Tourist เนี่ยคุณแค่ทำตาม step ที่เราได้วางไว้เพราะเรามีประสบการณ์แล้ว
ครับ
เรารู้แล้วว่าจะเดินทางยังไงเนี่ยจะถึงเชียงใหม่
ครับ
เรารู้แล้วใช่ไหมครับจะต้องแวะที่ไหนก่อนแวะที่ไหนตรงนั้นก่อนตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
เราขีดแผนที่คุณเดินเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มัน วิเศษเหนือกว่าธุรกิจอื่น
ครับ
ตรงที่ว่าคุณมากับเราเนี่ยโอกาสสำเร็จเนี่ยครับผมว่าเกือบ 100% ขอให้คุณทำแล้วก็ทำตามระบบที่เราวางไว้เท่านั้นเอง
ครับ เกือบ 100% ครับ
นะครับ
รวยทุกคน
รวยทุกคนแน่นอนครับ
ประสบผลสำเร็จทุกคน
ครับผมขอให้คุณตั้งใจทำจริงๆ
ตั้งใจทำจริงๆนะครับ
แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่รวยนะครับ
ก็ไม่รวยนะครับ
ไม่มีธุรกิจไหนนะครับที่จะได้เงินโดยที่ไม่ทำอะไรนะถ้ามีใครมาชวนคุณ
ครับ
แล้วบอกนี่คุณสมัครมาเลยแล้วอยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวคุณจะรวยอันเนี้ยคุณโดนหลอกแล้ว นะครับทุกอย่างทุกธุรกิจต้องมีการทำเพียงว่าทำมากหรือทำน้อย
ครับ
ทำง่ายหรือทำยาก
ครับ
แต่สำหรับเราเนี่ยนะครับทำง่าย แล้วก็ทำน้อย
ทำน้อย
เพราะเราชอบนี่ครับเราชอบทำงานน้อยๆแต่ได้เงินเยอะๆเราออกแบบอย่างนั้นเลยเพราะเรารู้ว่ามนุษย์ชอบอย่างเงี้ย
ได้เงินได้เยอะ ครับ
เพราะถ้าเราไปออกแบบยากๆมนุษย์ไม่ชอบ
ไม่ชอบนะครับ
จริงไหมเพราะมันยากเกินไป
อยากจะง่ายอยากจะเร็วนะครับทำนองนั้นเพราะฉะนั้นนะครับแหมคุยกันไปคุยกันมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับกับโมเดลใหม่เนี่ยนะครับเป็น dealer จะเป็นหน่วยเติมเงินไม่ทันไรเลยเนี่ยครับคงจะต้องขอพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วประเดี๋ยวคุยกันในช่วงหลังต่อไปนะครับ
สนับสนุนโดยท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือสากลระดับโลก
โดยโรงแรม The City ศรีราชา Your happiness is our mission.
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาเราใส่ใจอย่างแท้จริงและโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีอุ่นใจใกล้บ้านด้วยมาตรฐานสมิติเวช
ยืนต้น Air Condition and Service รู้จริงเรื่องแอร์ ชมรมสัญญาใจสร้างสรรค์สังคมดี ท่านผู้ชมครับยังคงอยู่กับคุณสารวัตรไพศาลสารวัตรอยู่ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ มีโครงการต่างๆที่จะนำเสนอ และก็เป็นโครงการที่สัมผัสได้ทำจริงได้ ก็เพียงแต่ว่าขอให้มีการทุ่มเทและก็ทำอย่างต่อเนื่อง แต่ในความทุ่มเทและต่อเนื่องนั้นก็ต้องเฉลียวฉลาดด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวคุณ สารวัตรเนี่ยก็จะได้บอกว่ามีวิธีการอย่างไรที่จะทำได้เร็วแล้วก็สำเร็จได้เร็วครับ อยากจะทราบแผนตรงนี้จริง ๆ ครับ
ครับผม
ครับ
อย่างที่บอกเลยครับว่า <coughs> ผมคิดนะครับว่าทำยังไงนะครับ
ครับ
<coughs> ทุกคนที่เข้ามา Top of the List เนี่ย
ครับ
จะสามารถประสบความสำเร็จ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ร่ำรวยได้ นะฮะ เราก็คิด รูปแบบโมเดลที่ให้มันง่ายๆให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตการดำรงชีวิตของทุกๆคน
ครับ ครับ
นะครับโดยหลักการธุรกิจของเราเนี่ยครับ <coughs> ง่ายมากครับ จุดเริ่มต้นเลย ทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับ
จริงไหมครับ
ครับ
เวลาเราไปพูดคุยกับผู้คนเนี่ยเราถามง่ายๆเลย ใช้มือถือไหม
อืม
คำตอบคืออะไรครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
บางทีก็หลายเครื่องด้วย
ใช่ไหมฮะใช้หลายเครื่องด้วยนะครับไม่ได้ใช้แค่เครื่องเดียวนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ที่ผ่านมาที่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับที่เราจ่ายเงินไปเติมเงินไปเนี่ย เคยได้อะไรคืนมาบ้างไหมได้เงินคืนมาบ้างไหมคำตอบคือไม่เคย
อืม ไม่เคยเลยครับ
เห็นไหม
ครับ
และถ้ามันมีวิธีการที่จะทำให้คุณเนี่ยนะครับใช้โทรศัพท์มือถือเติมเงินแล้วเนี่ยสามารถจะมีรายได้กลับคืนมาด้วยเอาไหม
เอาครับ
เอาครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น คำถามเหล่านี้ครับมันจะทำให้ทุกคน มันเป็นเหตุเป็นผลนะครับ
ครับ
มันไม่รู้สึกว่ามันถูกฝืน
อืม
แต่ถ้าผมไม่ชวนคุณว่าเนี่ยอยากจะมีรายได้ไหมต้องซื้ออาหารเสริมราคาแพงๆไปกินทั้งที่คุณเองไม่เคยคิดอยากจะกินมาก่อนเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ตามมาคือคำปฏิเสธจริงไหมครับ
อืม อืม
นั่นยากเกินไป
ครับ
เมื่อเราคิดละนี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุดทุกคนใช้มือถือ
อืม
เราไม่ต้องไปบอกให้เขาใช้เขาใช้ บอกให้เขาเลิกใช้ยังยากกว่าด้วยซ้ำ
อืม
คุณลองคิดดูว่าธุรกิจไหนล่ะครับนะครับ ขนาดเราบอกให้เขาเลิกเขายังไม่ยอมเลิก ธุรกิจนี้มันจะไม่สำเร็จได้ไง
ครับ
เพียงแค่ว่าคุณมีวิธีการยังไงทั้งอย่างที่จะอธิบายให้เขาฟัง
อืม ครับ
ถึงที่ไปที่มาของรายได้อย่างถูกต้องได้
ครับ
สมมุติว่าผมชวนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ชวนท่านอาจารย์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ปรากฏว่า หลักการธุรกิจของเราเนี่ยง่ายมากทันทีที่อาจารย์สมัครเข้ามาสู่ธุรกิจเริ่มต้นต้องศึกษา
ครับ
ให้เวลาเต็มที่เลย1 วัน
หนึ่งวัน
เรียนรู้ไปเลย
อื
ไม่ต้องทำอะไรเรียนรู้อย่างเดียวเลย
ม ครับหนึ่งวันครับอ่ะครับอืม
นะครับ ไม่ต้องไปเรียนรู้ถึง4 ปีนะ
ครับ
<laughs> ที่จะจบปริญญานะ
<laughs> 4 ปีเนี่ยเราทำให้แล้วเหลือหนึ่งวันครับ
ธุรกิจของเรา นะฮะ 1 วันจะพอ
ครับ
นะครับธุรกิจเราคุณไม่ต้องมีการศึกษาอะไรมาเลยก็ได้เพราะเราไม่ดูวุฒิการศึกษาไม่เลือกเพศไม่เลือกอะไรทั้งสิ้นนะครับขอให้คุณมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีวิสัยทัศน์ก็พอ
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ ให้เวลา1 วันเลยคุณเรียนรู้มันไป
ครับ
นะครับทันทีที่คุณเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าใจธุรกิจแล้ว
อืม
นะครับใช้งานเป็นแล้ว
ครับ
นะฮะ คุณก็ไปแนะนำ นะครับ
แนะนำครับ
ใครครับแนะนำกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไม่ต้องไปแนะนำไกล
อืม
นะครับเพราะจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยคนข้างตัวคุณนี่แหละ
อืม
ก็คือคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ
ครับ
บางคนนะครับ สมัครเสร็จปุ๊บ นึกถึงคนอยู่สุไหงโกลกอย่างเงี้ย มีเพื่อนอยู่สุไหงโกลก
<laughs> ครับ
คุณไม่มีโอกาสไปคุยกับเขานะครับ
อืม
นานๆจะเจอสักทีหนึ่ง
ครับใช่
ใช่ไหมครับและคนข้างตัวเนี่ยครับ
อืมอืม
คือ มนุษย์เรานี่แปลก คือเขาอาจจะเคย
อืม
กับทำธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบเก่าๆมาก่อน
ครับ
เพราะว่ามันต้องมีการแนะนำสินค้าที่มันไม่มีความจำเป็นเกินความจำเป็นไง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คนข้างตัวเนี่ยเขาไม่กล้าแนะนำเพราะรู้ว่าไงข้างๆไม่ซื้อแน่
ครับ
นะครับหรือถ้าซื้อใช้แล้วไม่ได้ผลโดนด่า
<laughs> โดนด่าอีกด้วยฮะอืมอืม
กลับมาอีกเพราะฉะนั้นตัดปัญหาไปชวนคนไม่รู้จักดีกว่าหรือไปชวนคนไกลๆดีกว่า
ครับ
เกิดมีอะไรก็คงด่าไม่ถึง
ครับ
เพราะนั้นอันนั้นคือรูปแบบเก่าๆที่ทำให้หลายคนนะครับมีทัศนคติไม่ดีต่อธุรกิจเครือข่าย
อื ม อ๋อ
เพราะมันเจอสิ่งเหล่านี้มาก่อน
ตรงนี้เองอืม
แต่ของเรานี่ครับแก้โจทย์นี้ละ
ครับ
นะฮะ วันนี้คุณไม่ต้องไปชวนใครไกลครับ ชวนคนข้างตัวคุณนี่แหละครับ
ครับ
เพื่อนที่ทำงานนี่แหละครับเพราะ
อืม
คุณไม่ต้องเลือกด้วย เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนใช้มือถือหมด
ใช่ครับ
แล้วทุกคนก็อยากจะใช้มือถือแล้วมีรายได้หมด
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณชวน เราบอกว่าด้วยแผนการตลาดของเราเนี่ยนะครับ คุณแนะนำหรือขายระบบเนี่ยต่อให้กับคนอย่างน้อย2คน
ครับสองอย่าง
2 คนนะครับ ตามแผนของเราเนี่ยอย่างน้อย2คน
ครับ
แล้วทุกคนทำเหมือนกัน
อืม
นะครับ ถามว่าการที่เราบอกว่าให้คุณ แนะนำบอกต่อหรือขายระบบเนี้ยให้กับคน2คนเนี่ย มันมากมันยากเกินไปไหม คนสองผมถามหลายคนนะครับ
เออเขาว่าไงครับ
ในโลกนี้เนี่ย
อืมครับ
ตั้งแต่คุณเกิดมาเนี่ย มีไหมสัก2คนที่เขาเชื่อถือคำพูดคุณ ในโลกนี้
<laughs> ต้องมีดิครับอาจจะมากกว่านั้นด้วยครับ
ผมเชื่อว่าต้องมีบ้างนะ นะเอาแค่2คนพอ
<laughs> ครับ อ่ะสองคนนะครับครับ
นะครับที่เชื่อคำพูดคุณนะเพราะถ้าไม่มีคนในโลกนี้เชื่อคำพูดคุณเลยเนี่ยผมไม่รู้คุณจะอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรนะ
เออ <laughs>
เพราะเราบอกว่าธุรกิจเนี่ยมันต้องเป็นธุรกิจที่มันสอดคล้อง
อืมอืม
กับวิถีชีวิตของผู้คนจริงๆ
ครับอืมอืม
นะครับเพราะ ถ้าคุณบอกต่อแนะนำคน2คนได้
ครับ
เขาก็ทำแบบเดียวกับคุณ
อืม
จริงไหมฮะเขาก็แนะนำต่อเหมือนกันกับคนที่เขารู้จัก
ครับ
และเชื่อถือคำพูดเขา2คน
ครับ
ถ้าระบบ1แตก2อย่างเงี้ยออกไปเรื่อยๆในรูปแบบเครือข่าย
อืม ครับ
นะครับแล้วทุกคนเติมเงิน ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน เชื่อไหมครับภายในเวลา2ปี
2 ปี
คุณจะมีรายได้หลักแสน
หลักแสนต่
ต่อเดือนครับ
อเดือนนะครับอืม
ครับผม เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์และมันเกิดขึ้นแล้ว นะครับแต่แน่นอนครับบางคนที่ยังไม่มาศึกษาไม่มาสัมผัสก็อาจจะยังไม่เข้าใจ
ครับ
นะครับเงินมันมาจากไหน
อืม
ใช่ไหมครับ
มาได้ยังไงหลอกกันอีกแล้วอืมครับ
มาได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้น คุณต้องมาศึกษาก่อน
ครับ
มาฟัง
อืม
นะครับให้ละเอียดแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวคุณเอง
ครับ
อย่าไปฟังคนโน้นคนนี้นะครับว่าเขา ว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้
ครับ
ตัวคุณเองนี่แหละจะต้องฟังทั้งหมดด้วยตัวคุณเอง
อืม
นะครับเหมือนที่คุณจะจบปริญญาตรีเนี่ยถ้าคุณไม่ไปเรียนหนังสือไม่ไปสอบเนี่ยคุณจะจบไหมก็ไม่จบ
ครับ
จริงครับในธุรกิจก็เหมือนกัน
อืม
นั้นขอให้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ได้ศึกษาอย่างเข้าใจแล้วผมบอกได้เลยครับ Top Up ธุรกิจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้แน่นอน
ครับ
แล้วคุณไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำนะครับเพราะธุรกิจ Top Up ธุรกิจเราเนี่ยคุณไม่ต้องหอบหิ้วสินค้าไปไหน นะครับนะฮะ
<laughs> ครับ
มันอยู่ในมือถือของคุณ
อืม
คุณยังคงทำงานประจำได้อย่างปกติ
ครับ
ธุรกิจของเราไม่ทำให้คุณนะครับต้องสูญต้องเสียนะครับงานเสียการไป คุณยังทำงานปกติได้ปกติเลย
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือจุดสูงที่เรามองว่าเราจะสร้างธุรกิจยังไงที่ไม่ไปเป็นผลกระทบนะครับต่อธุรกิจอื่นๆต่องานการหรือบริษัทที่คุณทำงานอยู่
อืม ครับ
จริงไหมครับอันนี้คือสิ่งที่แนวคิดการที่เราจะได้เงินมาต้องได้เงินบนความมีธรรมาภิบาล
ธรรมาภิบาล
ไม่ไปทำร้ายผู้อื่นไม่ไปทำร้ายองค์กรอื่นไม่ไปทำร้ายบริษัทอื่น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแต่ต้องส่งเสริม
ครับ
ใช่ไหมครับ
และนี่คือวิธีที่เรียกว่าง่ายที่สุดละ
ง่ายที่สุดแล้วครับ
แล้วก็โอ้บางคนบอกว่าทำธุรกิจเครือข่ายต้องรักษายอดเนี่ยบางทีก็แบกยอดหลังแอนเลยเนี่ย
ครับ
ของเราเป็นไงครับ
นั่นแหละครับคือความหายนะจริงๆผมเห็นมาเยอะ
<laughs> ครับ ครับ
นะครับบางคนนะครับที่แอนตี้ธุรกิจเครือข่ายเลยนะเพราะอะไรครับ
ครับ
ไปดูที่บ้านนะครับของกองเต็มบ้านเลยครับ
อืม ครับ
สินค้าเนี่ยโอ้โหกินก็ไม่ได้กินใช้ก็ไม่ได้อยากจะใช้นะครับ
ครับครับ
แต่ไปถูกชักชวนนะครับว่าต้องซื้อสินค้าสต็อกเอาไว้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับซื้อไปเลยจะได้ส่วนลดเท่านั้นเท่านี้
อืม ครับ
จะได้ขึ้นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ปรากฏว่าคนนะครับไม่รู้ครับ
อืม
ก็เชื่อถือคำพูดของคนมาชักชวน
ครับ
พอซื้อเสร็จเรียบร้อยกองแต่บ้านบางคนนะครับเอา ทรัพย์สินไปจำนำจำนองนะครับเพราะคิดว่าจะรวยนะครับปรากฏว่ากลายเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมานั่นคือสิ่งที่
ครับ
เสียหาย
ครับ
นะครับและทำให้ภาพพจน์ธุรกิจขายตรงเนี่ยดีๆเสียหายไปด้วย
อืม
แต่สำหรับ Top Up To Rich แล้วเนี่ยครับการรักษายอดของเราเนี่ยครับ
เป็นไงครับอืม
ง่ายมากครับ คือการเติมเงินนะครับ
อืมเติมเงิน
เราบอกว่าการรักษายอดธุรกิจของเราเนี่ยนะครับคุณแค่เติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับ
ครับ
แค่100 เดียว
100
อย่างต่ำแค่100 เดียว
ต่อเดือน
ต่อเดือน
นะ
แค่นั้นเองผมถามว่าปกติคนใช้มือถือนี่เติมเงินเท่าไหร่ครับ
เติมครั้งหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า100แล้วครับ
ไม่ต่ำกว่า100แล้วครับเดือนหนึ่งใช้ไปหลายร้อยด้วยครับแต่เราบอกว่าเอาเนี่ย
หลายร้อยครับ เออ
ขั้นต่ำอ่ะ
อืม
เอา100 เดียวพอ
100 เดียวพอนะฮะ
แต่จะเติมมากกว่านั้น
อืม
ไม่เป็นไรยิ่งดีจริงไหมครับก็ระบบเติมเงินอยู่ในมือคุณแล้วนะครับ
อืมครับ
ถ้าคุณจะต้องเติม 300คุณจะเติมของเรา100แล้วไปเติมที่อื่นดีครับ
ครับ อืม
คุณก็เติมจากระบบนี่นะครับจริงไหมครับเพราะมันสะดวกสบายแล้วได้ส่วนลดด้วยจริงไหมครับ
ได้ส่วนลดด้วย
เพราะฉะนั้นการรักษายอดของเราก็คือการเติมเงินโทรศัพท์มือถือเติมตัวเองก็ได้เติมให้คนอื่นก็ได้
ครับ อื
นะครับ
ม
ขั้นต่ำเดือนละแค่100 บาทผมถามว่าไอเนี้ย
ครับ
มันใช่ภาระ
อ๋อ
หรือเปล่ามันไม่ใช่เลย
ครับ ไม่ใช่เลย
ใช่ไหมครับ
ครับ มองกันว่าหลังจากที่ ทำแล้วง่ายรายได้ดีโอ้ผู้คนก็ทวีกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นระบบเนี่ยรับไหวเลยครับ
อ๋อนี่แหละครับอันนี้แหละครับคือสิ่งที่
อืม
สำคัญมากผมบอกครับว่าหลายสิบบริษัทที่ต้องปิดตัวไป
ครับครับ ครับ
เพราะเขาไม่มีสิ่งเหล่านี้ครับ
<laughs> ครับนี่
นะครับบางบริ
ผมก็กังวลเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับบางบริษัทนะครับไม่มีระบบของตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
อย่าว่าแต่ระบบเลยครับ ตัวบริษัทยังไม่มีเลยครับ
อื
นึกออกครับไปเปิดเว็บเอา
มครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็หลอกคนตามอินเทอร์เน็ตเอา
อืมอืม
นะครับ หัวใจสำคัญคือระบบ
ครับ
นะครับถ้าระบบไม่สามารถรองรับ
อืม
การใช้งานของผู้คนจำนวนมากได้จริงนะครับ
ครับ
อันนี้แหละครับอันตราย
อื
แล้วก็หลายบริษัทก็ต้องปิดตัวไปเพราะอย่างนี้ครับเติมทีนึงนะครับกว่าจะเงินจะเข้านะครับครึ่งชั่วโมง
ม อ่าครับอ่า
บางบริษัทนะครับไม่มีระบบนะครับใช้แบบ manual เลยครับใช้คนนะครับ
อืม อืม
แค่รับข้อมูลผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็มีคนนะครับนั่งกดเติมเงินนะครับ
ครับ
ที่บ้านนะครับใช้เครื่องกดเติมเงินนะครับ
อ๋อ
ซึ่ง มันไม่สามารถจะรองรับการเติมเงินของผู้คนจำนวนมากพร้อมๆกันได้
ครับ
แต่เราพิสูจน์แล้วครับสมาชิกเป็นล้าน
อืม
ที่ผ่านมาเติมเงิน
ครับ
ตลอดเวลา
อ
นะครับ
ื
โอ้โหวันหนึ่งเนี่ยเติมเงินมากมายมหาศาล
ม ครับ
ระบบเราสามารถทำงานได้อย่างคล่องรวดเร็วฉับไวแล้วก็แม่นยำ
ครับ
นะครับวันนี้ถ้าเติมปุ๊บเงินเข้าปั๊บเลย
อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่
เร็วมาก
เร็วมากนะครับอันนี้เราพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
นะครับถ้าเราไม่พิสูจน์กันป่านนี้เราไม่ยืนมาถึงณจุดนี้ได้แน่นอน
นี่ผมที่เรียนถามไปคือหมายความว่าถ้ายอดมันมากกว่านี้ไงมันก็เท่าร้อยเท่าพันทวีเนี่ยยังรองรับได้
โอ้สบายมากครับเพราะเราเตรียมบอกเลยครับว่า
สบายมาก อืม
เราเตรียมการไว้ 10-20 ปีข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับ
ไม่ต้องกังวลแล้วครับ
ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
ครับผม
นี่ก็คือในส่วนของการที่ได้พูดคุยกันจริงๆเนี่ยนะครับ ธุรกิจทุกธุรกิจนั้นก็บอกว่ามีทั้งจุดที่เริ่มต้นมีทั้งจุดที่เดินหน้าต่อไปมีทั้งจุดที่รุ่งเรืองและมีทั้งจุดที่จะ ถดถอยลงมาของ
ถดถอย
Top Up Tourist ครับ
ครับเราผ่านจุดนี้มาหมดละ
ครับ
วันนี้นะครับ เราพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าไม่ว่าเราจะถูกกระแส
ครับ
อะไรถาโถมมาตลอด3
ครับ
ปี เรายังเติบโต
ครับสวนกระแสเลย
นะครับ สวนกระแสเลย
ครับ
นะครับยิ่งเศรษฐกิจไม่ดี คนยิ่งอยากจะมีรายได้ มองหาช่องทางการสร้างรายได้
ครับ อืม
โดยที่ต้องไม่ไปกระทบงานประจำ
ครับอืม
เราเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสนี้ให้กับทุกคนเลย
ครับ
นะครับนะแล้วคุณก็ไม่ต้องไปนั่งซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะอะไรครับเพราะคุณใช้มือถือที่คุณใช้งานอยู่นี่แหละเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินได้เลย
ครับ อืม อืม ทุกระบบเลย
ทุกระบบเลยเห็นไหมครับเราคิดไว้ให้เรียบร้อยละ
เราเติมได้ ครับ
นะครับเพื่อที่ให้คุณได้สามารถที่จะสร้างธุรกิจจากมือเปล่าได้เลย
ครับ
นะครับเพราะนั้นณตั้งแต่นี้ไป
อืม ครับ
นะครับ จริงๆแล้วนะจากนี้ไปนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของ Top Up Tourist จริงๆ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมถือว่ามันเป็นช่วงของการพิสูจน์
อื
ว่าธุรกิจเราใช่ธุรกิจจริงหรือเปล่า
ครับ
เป็นธุรกิจที่ทำได้จริงไหม
ครับ
แผนการตลาดมีผลลัพธ์ ที่สามารถสำเร็จได้จริงไหม ธุรกิจเราถูกต้องตามกฎหมายจริงไหม3 ปีที่ผ่านมา เราพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว
ครบถ้วนหมดแล้ว
ครบถ้วนหมดแล้วครับวันนี้ทุกท่านที่จะเข้ามาร่วม
อืม
Top Up Tourist
อืม
ท่านมาด้วยความเชื่อมั่นมั่นใจเลยล่ะ
ครับ
นะครับว่าเราจะจับมือกันแล้วเดินไปสู่ความสำเร็จ
อืม
ด้วยกันแน่นอน
ครับ
นะครับและผมบอกเลยครับผมยืนหยัดนะครับที่จะทำงานร่วมกับสมาชิก
ครับ
ทุกวันนี้ผมเดินทาง
อืม
นะครับที่จะไปพบปะกับสมาชิก
ครับ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างวันนี้ได้มาที่ศรีราชา
อืม ครับ
นะครับ จบจากนี้ไปเดี๋ยวก็ต้องไปบรรยายที่พัทยาต่อ
พัทยา
นะครับผมมีความสุขมากกับการไม่เหนื
นะครับ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยนะครั่บเนี่ยอืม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 
อยเลยครับผมมีความสุขมากกับการที่ผมได้พบปะพูดคุยกับสมาชิกเพราะทุกครั้งที่ผมได้เห็นผู้คนประสบความสำเร็จ
ครับ
มันคือความสุขของผม
คือความสำเร็จของผมด้วย
ครับ
ว่าอย่างนั้นอืมอืมอืม
วันที่ผมเห็นสมาชิกสำเร็จ
ครับ ครับอืม
โอ้โห นั่นคือความภาคภูมิใจ
ครับ
นะครับการที่เราได้ช่วยเหลือผู้คน ให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับช่วยเหลือให้ครอบครัวได้มีโอกาสที่จะ ลูกๆได้มีโอกาสที่จะเรียน
ครับ
นะครับได้มี ชีวิตที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นคือความภาคภูมิใจที่เราได้สร้างไว้
ครับ
นะครับ
ในช่วงของสุดท้ายนี้ก็สรุปง่ายๆว่าธุรกิจนี้นะครับ ITS เนี่ยนะครับของบริษัท
ครับ
Top Up Tourist นั้น ฝากผีฝากไข้ได้ทั้งชีวิตใช่ไหม
แน่นอนครับ
ไม่ใช่แต่ชีวิตเราอย่างเดียวเท่านั้น
ทั้งตระกูลเลยครับ
ทั้งตระกูล
ทั้งตระกูลเลยครับ
<laughs> เอาทั้งตระกูลฝากไว้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
คุณสรวัตรรับประกันเลยนะ
รับประกันแน่นอนครับเราพิสูจน์มาแล้ว
รับประกันแน่นอน พิสูจน์มาแล้ว
ณวันนี้ก็ยังยืนหยัด
ครับ
นะครับนะฮะครับผม
เอาละครับในช่วงท้ายนี้มีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมกับท่านที่ติดตามรายการ นะครับให้ทั้งกำลังใจให้ทั้งความหวังและให้ทั้งความยั่งยืนของธุรกิจเชิญครับ
ครับผมก็ถึงผู้ชมทุกท่านนะครับ Top Up Tourist นะครับเราก่อกำเนิดมานะครับด้วยเจตนารมณ์ที่อยากจะเห็นผู้คนในสังคมนะครับได้หลุดพ้นนะครับจากความยากลำบากนะครับ เราทำธุรกิจบน ความมีธรรมาภิบาลเพราะนี่ถือเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
ที่จะทำให้ธุรกิจมีความยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านนะครับที่สนใจ นะครับแล้วก็อยากรู้ข้อเท็จจริงขอให้ท่านนะได้มีเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มาฟังด้วยตัวเองนะครับสำนักงานใหญ่เรานะครับอยู่ที่ถนนจันทร์ กรุงเทพมหานคร
ครับ
ท่านสามารถไปเยี่ยม และชมได้ตลอดเวลานะครับผมอยู่ที่นั่นนะครับวันไหนที่ผมไม่ออกเดินสายผมก็จะอยู่ที่บริษัท
ครับ
นะครับเพื่อที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับท่านไปคุยกับผมนะครับมีคำถามมีข้อสงสัยสามารถไป สอบถามผมได้โดยตรงเลย
ไม่ถือเนื้อถือตัวเลย
ไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับ
อืมครับครับ
ท่านจะมากี่โมงถ้าท่านมาดึกโทรบอกผมก่อนได้
ครับ
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองผมลงมาคุยกับท่านได้ถ้าไม่ต้องกังวลครับ
<laughs> อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยแหม
อย่างนั้นเลยครับผมนะครับมีสมาชิกหลายคนนะครับเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะค
อืมอืมอืม
รับมาถึงบริษัทตี 5เลยครับ
ครับอ๋อ
ผมยังลงมาเปิดประตูออฟฟิศเลยครับแล้วก็ไปนั่งล้างหน้าตาก็นั่งคุยกันได้
อืม อ๋อครับอืม
เพราะอะไรครับเพราะเรารู้นะครับทุกคนมาด้วยความหวัง
ครับ
มาด้วยความปรารถนาที่อยากจะประสบความสำเร็จ
ครับ
เดินทางมาจากทางไกลเพราะฉะนั้นผมจะไม่ละทิ้งนะครับความตั้งใจเหล่านี้แม้แต่คนเดียว
อืม ครับ อืม
เพราะนั้นท่านไปครับ
อืม
ท่านมาคนเดียวผมก็คุยกับท่าน
ครับอืม
ผมคุยกับคน100 คนกับคนคนเดียวผมคุยเหมือนกัน นะครับทุ่มเทเหมือนกัน
<laughs> ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับไปคุยกับผมได้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ใน Top Up Tourist ของเรานะครับ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับที่ ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณสรวัตรและก็ได้ตอบคำถามได้ให้ความมั่นใจ ได้ ให้ทั้งอะไรนะบอกว่าความสำเร็จที่ต้องจะเกิดขึ้นได้ถ้าทุกคนได้ลงมือทำ
ครับ
กับบริษัทนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับ พักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเราติดตามรายการสัญญาออนทีวีกันตอนต่อไปครับ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือสากลระดับโลก
โดยโรงแรม The City ศรีราชา Your happiness is our mission.
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา เราใส่ใจอย่างแท้จริง และโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี อุ่นใจใกล้บ้านด้วยมาตรฐานสมิติเวช
ยืนต้น Air Condition and Service รู้จริงเรื่องแอร์ ชมรมสัญญาใจสร้างสรรค์สังคมดี